มาต่อกันที่เรื่องราวของคู่นี้กันบ้างดีกว่าครับคุณเป๊กนะครับกับคุณธัญญาครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาได้เคยอุ้มบุญกันไปเพราะว่าอยากจะมีน้องคนที่สองให้เป็นน้องของน้องลียา
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าวันนี้เราไปถามนะครับว่าไม่สำเร็จครั้งแรกแล้วถอดใจหรือยังไปฟังคำสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
อืม
ถ้าถอดใจง่ายๆนะครับก็ไม่ใช่คู่ของเป๊กกับธัญญาแล้วล่ะครับโดยเฉพาะความหวังเรื่องการมีทายาทคนใหม่ให้มาเป็นเพื่อนของน้องลียาล่าสุดครับเป๊กสัญชัยกับศรีภรรยาธัญญาธัญญาเรศนะครับที่เพิ่งหมดหวังไปกับการอุ้มบุญไปในรอบแรกแล้วแต่ก็ยังอยากได้น้องชายอีกหนึ่งคนซึ่งธัญญาเผยนะครับว่าน้องลียาเนี่ยวาดภาพพร้อมตั้งชื่อน้องให้เรียบร้อยแล้วเลยเป็นกำลังใจให้ตนเองนะครับสู้ต่อโดยวางแผนเอาไว้นะครับว่ากะว่าจะพักสัก2 ปีก่อนจะเดินหน้าหารือเรื่องลูกอีกรอบครับ
ก็ยังเงียบๆอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆก็ทำไปแล้วทีนึงแล้วไม่ติดอะค่ะ ก็เลยนิ่งๆอยู่ จริง ๆ เหมือนเราก็มีปรึกษาคือถ้าเกิดปีนี้ปีหน้า
อ่า
คือถ้ามีจะชงกับพี่เป๊กปีหนึ่งจะมีชงกับลียาปีหนึ่งก็เลยอาจจะรออีก2 ปีเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เขาเนี่ยแหละเป็นคนที่คอยพูดตลอดเวลาเวลาวาดรูปครอบครัวก็จะมีวาดรูปท้องในแม่ด้วยเอ้ยลูกในท้องแม่แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นน้องนะชื่อลีนันเป็นผู้ชาย
ตั้งชื่อเสร็จ
แล้วถ้าเกิดมีน้องผู้หญิงอีกคนจะตั้งว่าลีนันย่าโอเคไหมตั้งหมดเลยอะ อยากมี3 คนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกลียาบางทีอาจจะไม่มีก็ได้นะ แบบให้เขาเผื่อใจไว้ด้วยอย่างเงี้ยพี่สาวเขาคง say bye แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาก็40 up แล้วอะแล้วลูกเขาเองก็ 3 ลียาก็4อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ไหว
4 คนแล้วด้วย
ก็มีเป็นญาติญาติตัวเองเนี่ยค่ะที่เคยให้ทำแล้วทีนึงแต่ว่าไม่ติดลุ้นค่ะลุ้นแบบพอ เพราะว่าเขาจะมีอาการแบบมึนหัว เริ่มแบบคลื่นไส้ท้องแน่เลย ต้องแพ้ท้องแน่เลยอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลา มโนเองไม่ท้อง
นี่เขาเพิ่งเริ่มเล่นสโนว์บอร์ดนะครับก็
อ๋อ
เลยอยากไปเล่นก็เลยพาไปที่แถวเดนเวอร์โคโลราโดพาธัญญากับลียาไปเล่น
เออดูไม่ค่อยห่วงดูเขาแบบว่าเล่นอะไรแบบว่าขาพักตลอดเลยเนอะ
ผาดโผนใช่คือลียาเขาเป็นเด็กแบบกล้ามเนื้อเขาแข็งแรงมากอะค่ะแล้วก็เหมือนเขาจะไปได้ดีทางด้านกีฬาอะไรอย่างเงี้ยอย่างสกีเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเขาก็เรียนแค่2 วันเขาจะไม่มีความกลัว อันนี้ก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าเขาจะเป็นเด็กที่แบบถึงไหนถึงกันน่ะพอลงเขาโอ้โห
เลือดพ่อเยอะ
ไปเลยอะลงเขาแบบเรายังตกใจเลยอะค่ะแต่เขาก็ทรงตัวได้เบรกได้
ตอนแรกก็ห่วงนะครับตอนเล่นถ้าเกิดว่าเล่นแบบว่าสเก็ตน้ำแข็งอะไรเงี้ยจะห่วงเพราะว่ามันเวลาล้มแล้วมันค่อนข้างแข็งแต่อย่างสโนว์บอร์ดสกีอะไรอย่างเงี้ยมันยังนิ่มหน่อย ยังโอเค
แต่มีหกล้มเหมือนกันแบบไปแล้วล้มคว่ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามเขาเจ็บไหมเขาบอกนิดหน่อย แล้วก็เล่นต่อ
ยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับให้น้องลียาเนี่ยมีเพื่อนเล่นเป็นน้องชายไวๆแล้วกัน
นะครับมา